สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปเลาะเห็ดมาเนาะค่ะ ก็เลาะต่ออีกอยู่ค่ะ จนค่ำเนาะเธอเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งเห็ดเผิ้งงามงามพี่น้องเลยดอกหนึ่ง <laughs> มันบ่เกิดค่ะ การ หรือว่าไปหลังเพิ่นเฮาก็บ่รู้เนาะเธอเนาะ เมื่อยละพี่น้อง บัดนี้มาแก้เมื่อยกันค่ะ มื้อนี้เบิ่งดูค่ะ สิพาพี่น้องมากินนี่ล่ะ มื้อนี้ง่ายๆค่ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เบิ่งดูพี่น้อง ใส่ปูดองนี่ค่ะ กับข้าวปุ้นเนาะค่ะ ข้าวปุ้นบ่ได้ลวก มื้อนี้ก็ใส่สำเร็จเลยค่ะ แล้วก็ผักนี่เฮาแซ่บๆเป็นถาดเลยค่ะ ต้องผักหลายๆเนาะค่ะ มาให้พี่น้องมาแก้เมื่อยกับสาวเฉิ่มค่ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะ หาได้ค่ะ บัดนี้พี่น้อง ตำบักหุ่งค่ะ แซ่บๆเนาะค่ะ พุ้นนะ เบิ่งบักพริกค่ะ โอ้ บักพริกก้อนกับเม็ดกระถินเนาะค่ะ แล้วข้าวปุ้นเสียดายบ่ได้ลวกข้าวปุ้น มาฟ้าวๆแล้วก็แล่นไปตำบักหุ่งแล้วก็ซื้อข้าวปุ้นมาพร้อมแล้วค่ะ ผักขาพุ้นนะ แนวมักสาวเฉิ่มค่ะ ผักขา อันนี้ผักบุ้งอ่อนๆอยู่สวนเฮานี่แหละเด้อค่ะ แซ่บๆ นะพี่น้อง อุ๊ย เบิ่ง เรื่องกินข้าวปุ้นเฮาล่ะ มันกินแบบนี้ ก็ว่าบ่ผ่าน แต่ว่าก็แซ่บ ข้าวปุ้นเฮามันแซ่บเด้อพี่น้อง ลวกใหม่ๆแล้วมันเป็นเส้นค่ะ หมดแล้วล่ะเห็ดปวกรู้สึกว่า รอถิ่มช่วงบึดหนึ่ง ถิ่มช่วงบัดนี้แม่น แม่นแท้ๆ เห็ดปวกใหญ่ ไอ้แหล่ว่าเห็ดปวกใหญ่จอมดำสิออกอีกรอบหนึ่ง ว่าปลายเดือนนี้ก็แม่นอัน อิหยังก็ล่ะ ต้นเดือนหน้าค่ะ แซ่บ ผักบุ้งใบใหญ่ๆ อยู่ไฮ่นาเฮานี่ค่ะ ผักบุ้งต้นที่ว่าอยู่สวนเราเสริมเนี่ย สวนเก่าเนี่ย กำลังอ่อน กำลังอ่อนค่ะ หัวพริกด้วยมัน ผักบุ้งแซ่บ ช่วงนี้ก็ช่วงเห็ดเนาะค่ะ พี่น้องแต่ละท่านมันก็ไปหาเห็ด สาวเฉิ่มกับพลอยมัน ปีหนึ่งก็ได้เก็บเทื่อสองเทื่อ ไปกับน้าไปกับหลาน หาซอยกันค่ะ ได้มาก็มาขาย ขายพอให้ได้ค่า ให้เด็กน้อย แล้วก็แบ่งกับพี่น้องกิน มึงอีปูด้วยค่ะ ปูดอง มักกินเนาะค่ะ มัก มักกินปูดอง มื้อเช้านี้กินข้าวกับบักแตง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องฟัง กินอยู่บ้านนาค่ะ ป่าบักแตงไทยแล้วกินข้าว กินกับข้าว เคยกินแต่เป็นอัน อิหยังก็ เป็นเส้นเหนียวๆ มากินเส้นสดแล้วบ่ลึงเลยค่ะ มื้อหน้าเดี๋ยวสิพาไปกินข้าวปุ้นฮ้อนค่ะ อยากอยู่ อยากข้าวปุ้นฮ้อน ไปลัด ช่วงนี้ก็รอเบิ่งสถานการณ์ค่ะ คันคนในหมู่บ้านบ่เป็นหยังละ บ้านใกล้เรือนเคียงบ่เป็นหยังละ สาวเสริมก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปขายอยู่ ช่วงสาวเสริมขายของเนาะค่ะ สาวเสริมก็จะมีกำไรจากมื้อขายของกับมื้อละ 300 200 300 หรือ 400-500 ก็ได้ ที่ว่าเฮ็ดหลายจั่งซี้ค่ะ นั่นล่ะ เป็นรายได้ แต่มันมาติดหม่องนึงเนี่ย ขาเด็กน้อย มาจากทหาร และบัดเมือทหารได้ 3-4 มื้อ ติดโควิด ไทบ้านก็มันก็เลยเกรงมาเลยค่ะ ผู้ใดมีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่นให้กักตัว แต่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ บ่มีผู้ใดติดเชื้อ เขาเอิ้นกลุ่มเสี่ยงบ่ค่ะ กลุ่มเสี่ยง เกือบ 30 คน แต่ว่าก็ยังโชคดี บ่มีผู้ใดได้รับเชื้อจักคนค่ะ ผ่านหมดละ 15-16 มื้อละ ทางเทศบาลกะอาหาร เอาน้ำเอาหยังมาแจก ช่วงกักตัว เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง นี่ล่ะสาวเฉิ่มว่านะ บ่รู้ว่าผู้ใดรับมาค่ะ หยุดแล้วนะ ไปบ้านนาจั่งซี้ก็ต้องถามกันก่อนค่ะ ไปหั้นมานี่ ไปไสมาแน่ <laughs> อีปูค่ะ ช่วงนี้ก็เลยใส่แมสดูขึ้น ให้มันเหลืองค่ะ ปูดองนัว ที่จริงสาวเฉิ่มมักเน่าๆ บ่แม่นเน่าปานนั้นดอกค่ะ มักเน่ากว่านี้หน่อยนึง เฮ้ย ความเผ็ดกับความแซ่บมันท่อกันเนาะค่ะ น่าจะเสริมเฮ็ดอีหยังคันบ่เผ็ดบ่อยากกินเลยซุมื้อน่ะ แซ่บค่ะ มาบักพริกด้วยมันนะค่ะ เพิ่นว่าเด็กน้อยเผ็ด เด็กน้อยเซา อันผู้ใหญ่เผ็ดมีแต่เบิ่นใส่ค่ะ แซ่บอีหลีพุ้นเด้พี่น้อง แซ่บค่ะ พอแล้วค่ะ เกลี้ยงเลยพี่น้อง เหลือแต่บักพริก บวงมาสดกินในกระถินอีกอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวเฉิ่มก็พาพี่น้องมาแก้เมื่อยซะค่ะ สาวเฉิ่ม เผ็ดๆ ค่ะ ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นอีกกระต๊อนหนึ่งเนาะค่ะ ผักสดๆ ก็จนเกือบหมดค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มแล้วก็นายหัวดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ